เอาค่ะพี่น้อง โอ้ยแม่ควบไง ว่าเฮ็ดเวียกโดนแล้ว <laughs> ก้นขี้ดินใส่กระสอบให้เพื่อนที่ซื้อกับเมียพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้มาอัดคันแท้ซอยแม่ครัวเด้อผู้ใดก็ได้ เออ กำลังอัดคันแท้พี่น้องคันแท้ปองง่ายไง ต้องให้ดินใส่กระสอบ ต้องให้ดินใส่กระสอบหามไปพูนมองปุ่นละขาวเพิ่นเบิ่นอยู่พุ่น เออพี่น้อง โอ้ตายตายอัน คันเทพปองไง ของข้าเจ้าขาดทับลงมาปุ่นจึงวึงอยู่ นี่แหละพี่น้องปลาเขา ปลาเขาแม่ขั้วทงที่ว่ามาเฮ็ดของน้องไส้เฮ็ดในเพิ่นเพิ่นไปประเทศนอกใครก็ปล่อยหน้าถิ่มไว้ก็เลยว่ามาวานไว้ วานผันน้ำแห้งคันแท้ขาดพี่น้องเอ้ย ผันบ่อัดกับบ่ได้ย่ามผันผันได้ปลาหลายอยู่ ปลากระทอดลงมานี่แหละพี่น้องทงมานี่ เนี่ยลงมาปองนี่ เนี่ย เฮ้ย ปลาหลายหลายตัวย่ำ มันสิขึ้นน้ำมันน้ำมันมันพูดแล้วทอบมันทีลงมาจากผุนป่าเมียน เรื่องนี่ลงมาฟังนี่เบิดนี่ นี่มันก็สิมาออกป้องนี่ป้องเดียวไหมทอบ เนี่ยป้องปลาอ้อยนี่ปลาเดียวนี่นี่ เอาก็เจ้าใส่ด่างนกไว้บ่ด่างติดนกบ่สองตัว
โอ้ยติดหาหกตัวเน่าถึงเบิดละ
ติ
เต้นด่วนฝุ่นได้แปดเดือนละ
นั่นไหม
ก็ละ
โอ้
ก็จะใส่ถิ่มเสื้อ
เขาเจ้าขามัน
อืม
ว่ามันมากิน ลูกปลาลูกหอย
แม่นตัว
โอ
ติด้หาหกตัว
เอาพี่น้องมาปั่นคันแท้ซอยแม่ครัวเด้อมือนี่
เปื่อยถิ่มเบิดละ เน่า
ที่ซับขึ้นมาพี่หลวนบ่โยดง่ายดอกคันแท้
ขาดตาละ ผลมา ขาดเลยซ้ำไหม ขาดบาทนี่โรงไงเด้อ
มันขาดรถให้
ขั้นไง
ให้นี่บ่เป็นหยัง ขาดก็สิได้พังลงไปอยู่ เพราะว่ามันเขินกันพักโพด สิได้แต่งไม่อยู่ดอกคันแท้นี่ เอาค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ครัวมาปั่นคันแท้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเมีย <laughs> มาปั่นคันแท้ไว้บ่ปั่นบ่ได้พี่น้องสิบ่ได้กินข้าว ให้หมู่เพิ่นมาปั่นซวย
โอ้ยหัวกันไฟ
อ่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้แม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของผู้ใดส่วนใส่กุ้งกี้เอาไปทิมทั้ง น้ำตัว
กินคุยอยู่
เออ
โอ้ก็มองเลยนี่
มดแดง
แล้วไปตัดกันแท้หน้าบริใส่เกียร์บูทไป
เอ้ย ขาปูเบิดแล้ว
บวมเลยเนี่ย
บวมแล้ว แต่ยุ่งกัดกับขั้นบ่เศร้าอยู่ ฮะนี่ค่ะพี่น้องกำลังเฮ็ดเดี๋ยว สิพาไปเบิ่งปองบักย้าย เอาคลิปนี้แม่ครัวมีตัวเลขแนวทางมาฝากคือเก่าเด้อพี่น้อง อ่ามีตัวเลขแนวทางมาฝาก แม่ยะโส เพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยตัวเลขล่างเพิ่นว่าโอ้เข้ามาหลายงวดแล้วที่แม่ครัวสิบเอ็ด สิบสองงวดแล้ว เด่นล่างอย่างเดียว เอา เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลข ตอนนี้สิไปก้นขี้ดินใส่กระสอบสักก่อนเด้อ เออ ให้เพิ่นหามไป อ่ะ เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขของแม่ยะโสเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งคันแท้ขาดพี่น้อง <laughs> มาอัดคันแท้ซอยแม่ครัวเด้อพี่น่ะเบิ่งแหน่ ยี่สิบห้าสอบแล้วยังบ่พออยู่ สิบ่เบิดเป็น
ยี่สิบเนาะพ่อเนาะพ่อบ่ มองต้องมองเดียวเด้ มองในดียี่สิบบ่
ไว้มองหันบ่หลายดอก
แต่วางในอยู่ว่ายี่สิบ
วางหันสิประมาณ
แต่ว่าเขาหยับมากเลยเนาะ
ประมาณสิบห้าสอบ
ครับประมาณแต่ว่าเขาเขาหยับมาแล้ว
เออ ประมาณ เออ มึงนั่นล่ะพี่น้อง
มันมีหมองออกมันก็สิมาออกคือตัวประตูนี่
เออคันเฮาตันตัวนี้ไว้มันก็มามันมีปองออกอยู่แล้ว น้ำมันนะ เอาค่ะพี่น้องสำหรับ มาอัดคันแท้มือนี่ มาเด้อมาอัดคันแท้ซอยแม่ครัวผู้ใดสิมาก็ได้ <laughs> เบิ่งเนี่ยคันแท้ขาดพี่น้อง ไปไปไป เอา คลิปนี้ เบิ่งน้ำทางเขาคนนะพี่น้อง เบิ่งเนี้ยคันแท้ขาดปลอมบักไงนึงเนาะ เนี่ย อัดแล้วยี่สิบห้าสอบแล้วนี่ยังบ่ทันได้แล้วพี่น้อง ซ้ำฝายหน่อยเบิ่ง <laughs> แนวคันแท้ขั้นเดียวเนาะ ตอนนี้ก็ล่าสิขึ้นไปกินข้าวสวย เอาคลิปนี้ แม่ครัวสิพามาเบิ่งโตเลข คือมาอีกแล้วพุ่นพี่น้อง ฝนไหม เห็นบ่ คันแท้อัดบ่ทันแล้วอยู่สิขึ้นไปกินข้าวซะก่อน จังค่อยสิลงมา อัดใหม่ เวลาฝนก็จะตกอีกแล้ว เอาคลิปนี้แม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลข แม่ยะโสธร เพิ่นเคย ให้แต่ตัวเลขแนวทาง บน บานนี้เพิ่นเพิ่นเบิ่งเลขลางแล้วป้า เพิ่นว่าคือจังส่งเขาดีแท้หกเจ็ดงวดแล้ว เพิ่นก็เลยว่าเอาแม่ครัว เอาไปลงไปแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี เฮาแน่ว่าสั่นเพิ่นว่า นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้า กะสิตกมาอีกแล้วแม่ครัวสิ อัดคันแท้แล้วบ่ <laughs> นี่ค่ะ กำลังสิมาไหลปากน้ำแล้ว เพราะว่า เพิ่นมาขาด ติดติดปากน้ำนี่ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ มาติดติดปากน้ำโอ้ย ขาดกับขาดปองไงโพดเนาะ เออ มันหัวแม่ครัวอันออกมาเหยียบยามมื้อเช้ามันบ่อยู่ ก็เลยหัว หัวเพิ่นไป ขาดวึปองน้ำปากน้ำเพิ่นบ่ออกบานนี่พี่น้องนี่ปากน้ำเพิ่น เออ เอาคลิปนี้ แม่ครัวสิพาไปเบิง แม่ยโสธร หนึ่งกันยาหกแปด หนึ่งกันยาหกแปด แม่ยโสธรเด่นล่างอย่างเดียว ห้าหกเจ็ดเพิ่นว่า เพิ่นว่าตัวเลข ตัวเลขตัวนี้เนี่ย เดินล่างอย่างเดียว เพิ่นว่าเขามาแล้วหลายงวดติดคือกันเด้พี่น้อง เนี่ย อ่ะกระสะท้อนแดดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแม่ครัวอยู่กลางแก้ง นี่ค่ะพี่น้อง เด่นล่างอย่างเดียว เพิ่นว่าถ้าขึ้นบนนี่ถือว่าผิดเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า เอา สิเขาเมียกินข้าวก่อนได้บันพี่น้องเที่ยงแล้ว สิเขาเมื่อกินข้าวก่อนแล้วก็สิเอากระสอบออกมาอีกเพราะว่ากระสอบเนี่ย เอามาเศร้าหาสอบเบิดแล้ว เบิดแล้วพี่น้อง เนี่ย เพิ่นกำลังไหลปากนี่อยู่ เนาะ เอาแคปหน้าจอ แม่ยโสธร เด่นล่างอย่างเดียว คลิปต่อไปสิเป็นคลิปแม่ครัวสรุปคลิปเด้อบัดนี้เด้อมือแรงเด้อ แม่ครัวสิสรุปคลิปตอนคลิปต่อไปนี่ล่ะออกจากแม่ยโสแล้ว เอาผู้ใดเคยโศกหมานนำคลิป สรุป อ่ะ กดติดตาม กด กระดิ่งกดทับสไครไว้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดโศกหมานนำคลิปสรุปเพราะว่าคลิปสรุปแม่ครัวกับประสบผลสำเร็จมา อ่ะหลายงวดติดแล้วค่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาสำหรับล่างอย่างเดียวของแม่ยโส เอาคลิปนี้ แม่ครัวก็ขอขอบคุญขอบคุณแม่ยโสที่ส่งตัวเลขแนวทางเข้ามาส่องแม่ครัวเด้อ เอาพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัวสิไปพักเที่ยงกินข้าวก่อน จังสิกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งเอาพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัว ขอบคุณผู้กดไลค์ขอบคุณผู้กดแชร์พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ